ลาถอดถ้าเป็นผู้ชายถอดนะคะเราสามารถจับด้านนอกได้เพราะอะไรคะ มันสัมผัสกับเนื้อเราถูกต้องไหมน้องผู้ชายนะคะถ้าสมมติว่าเราจับด้านนอกด้านนี้มันจะสัมผัสกับของน้องผู้หญิงถูกต้องไหมคะเพราะฉะนั้นถ้าผู้ชายถอดเองนะคะให้จับด้านในนะคะแต่ถ้าผู้หญิงถอดให้ถอดด้านไหนคะ ด้านนอกเพื่อที่จะไม่โดนด้านในถูกนะคะอ่ะพี่แสวงทดสอบ
ก็ ถ้าของจริงแล้วมันต้องมีการเหี่ยวตัวลงแล้วถอดได้ยาก อันนี้มันอย่างนี้มันก็ถอดยากนะครับ
อันนี้มันถอดยากนิดนึงเพราะว่ามัน โอเคนะคะอ่ะสมมติถอดออกมาได้แล้วนะคะถอดแล้วเราทิ้งที่ไหนคะ
ปัดไม่โยนขึ้นต้นไม้อย่างนี้นะครับ
ทิ้งใต้ถุนบ้าน
ห้ามใช้หน้า A หน้า B นะคะอันนี้มันใช้ครั้งเดียวทิ้งนะคะไม่ใช่ใช้ด้านนี้แล้วกลับข้างใส่ใหม่ไม่ได้นะคะ ไม่ใช่ว่าเสร็จแล้วด้าน B แล้วสลัดแล้วใช้ใหม่ล้างแล้วใช้ใหม่ก็ไม่ได้นะคะ
ใช้ครั้งเดียวทิ้ง
ใช้แล้วทิ้งนะคะ หัวเราะที่แสดงว่าเคยใช้ด้าน B มาแล้วเหรอคะ ค่ะโอเคเก็บนะคะ
เอาต่อไป อาสาสมัคร สวมหนึ่งท่าน น้องที่อยู่ด้านหลังนะครับขอตัวแทนหน่อยเพิ่มมาเดี๋ยว เลยครับ
อ่า
เอาเงินได้
ปรบมือให้หน่อย
เพื่อการศึกษาค่ะเพื่อการศึกษา
เมื่อกี้ไปแจกถุงยางน้องบอกว่าพี่ผมขอกล่องหนึ่งนะผมไม่เคยใช้ แต่ว่าดูจากหน้าตาแล้วมันโกหกพี่นะ
อ้าวลองสิเอาดูก่อนครั้งแรกดู
อะดูอะไรมั่งถาม
ฉีกมุมฉีกมุม
อะไรก่อน
ก่อนดูอะไรมั่ง
ดูอะไรครับ
ดูขนาดครับ
ดูขนาด
ดูขนาดดูอะไรอีก
ดูวันหมดอายุครับ
แล้วดูอะไรอีกคะ
ดูถุงครับ
ดูว่ามีรอยฉีกขาดรอยที่มันแตกอะไรไหมนะ
ดูอ่านเสร็จแล้วทำยังไงคะฉีก
ฉีกขอบมุมใดมุมหนึ่งฉีกถูกต้องนะครับเขาไม่ได้ใช้ปากฉีกนะครับ
ขั้นต่อไปทำไงคะ
ดูซิอันไหนด้านไหนด้านนอก มองให้เพื่อนๆดูด้วยอย่าก้มหน้าก้มตาทำคนเดียว อย่างนี้นะครับ
หน่อยครับ
น้อย โอเค
ใส่
นี่ครับ
เองบ่อยไหมครับ
ไม่เคย
ไม่ค่อยบ่อยนะครับแต่ใส่เองอยู่
นี่น้องเขาใส่ถูกวิธีมันจะไม่มีสุญญากาศนะครับนี่เขาบีบตรงปลายนะครับจะไม่มีถ้าเกิดสุญญากาศถ้ามันมีสุญญากาศมันแตกนะครับก็จะรั่วได้นะครับเอา
มันจะแตก แล้วถอดค่ะ
แล้วถอดทีเนี้ย ต้องถอดถ้าเป็นผู้หญิงก็ยกออก
เคยมีไหมครับใส่แล้วไม่ถอด
อย่าให้บีบแรงนะครับ
นะคะเสร็จแล้วต้องไปทิ้งถังขยะเรียบร้อยอย่าไปทิ้งระเกะระกะนะคะแล้วก็ห้ามใช้หน้าบีเนาะอ่ะขอเสียงปรบมือกับเพื่อนหน่อยค่ะเก่งมากนะคะอ่ะ เป็นยังไงคะวันนี้นะคะ มีข้อสงสัยอะไรไหม มีใครจะถามไหมคะตั้งแต่เราเรียนตั้งแต่เรื่องของยาเสพติดจนมาถึงชั่วโมงตอนเนี้ยชั่วโมงสุดท้ายนะคะเอาใครจะทิ้งลงในนี้เลยค่ะ
ฉีกแล้วห้ามเอาใส่กระเป๋ากลับบ้านนะทิ้งเลย แล้วก็ถ้าเกิดโดนแดด
นะคะ น้องๆมีอะไรสงสัยไหมคะ นะคะก็ถ้าไม่มีนะคะก็หวังว่านะคะวันนี้นะคะพวกพี่ๆนะคะตัวแทนจากโรงพยาบาลเขาสวนกวางนะคะคงจะ นำความรู้นะคะแล้วก็ทักษะอะไรต่างๆมาให้กับน้องๆหวังว่าน้องๆคงจะได้รับแล้วก็นำไปใช้และนำไปปฏิบัตินะคะค่ะถ้าไม่มีใครสงสัยอะไรนะคะก็ขอบคุณทุกคนนะคะที่ให้ความร่วมมือในการรับฟังเป็นอย่างดีโอกาสหน้าเราคงจะได้เจอกันใหม่นะคะขอบคุณค่ะ